ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะมานี่กะมาพบกับเจคำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื่อนี้เจคำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับน้องนางค่ะ ค่ะน้องนางนี่เพิ่นฝันค่ะ เพิ่นกะมาเล่าให้คุณยายท่องสีฟังเนาะค่ะ คุณยายท่องสีกะมาเล่าให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเราเลยรับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะน้องนางนี่เพิ่นฝัน ฝันว่าเพิ่นได้ไปนั่งอยู่ข้างทางเนาะค่ะ เพิ่นได้ไปใส่บาตรเนาะค่ะ พระสองรูปเนาะค่ะ เพิ่นกะบิณฑบาตมาเนาะค่ะ เพิ่นก็ถามน้องนางว่า อยากได้หยังน้องนางนี่ก็ตอบว่าได้อยากได้อยู่เย็นเป็นสุขให้มีเงินมีทอง ค่ะ พระรูปนั่นเพิ่นก็บอกว่าสิเอาเลขให้ แต่มีของแลกเปลี่ยนเพิ่นว่าเนาะค่ะ แต่ว่าน้องนางนี่บ่ทันตอบค่ะกะยังลังเลยังบ่ทันได้ใส่บาตรค่ะ เพิ่นก็ว่า เลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดเพิ่นว่าเนาะค่ะ กับพระเพิ่นก็เถียงกันว่าผู้หนึ่งว่าห้าศูนย์ ผู้หนึ่งว่าสามศูนย์ ค่ะ ค่ะความฝันของน้องนางสิเป็นจังใดเพิ่นสิให้แนวทางเฮาจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดกะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของน้องนางพร้อมๆกันเนาะค่ะไปค่ะ
กราบสวัสดีค่ะคุณยายค่
จ้า
ค่ะ สวัสดี
ะ
จ้าจ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของหลานเนาะของหลานคุณยายเนาะ
เออ
แต่ว่าเพิ่นเว้าสู่แม่ใหญ่ฟังค่ะ ว่า เพิ่นนี่ฝันดีค่ะ เรื่องราวความฝันของหลานคุณยายนี่เพิ่นสิให้แนวทางแนวใดค่ะ ก็ฟังความฝันของน้องนิดบ่แม่
น้องนาง
น้องนางเนาะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ ฟังความฝันของน้องนาง เพิ่นสิให้แนวทางตัวเลขแนวใดค่ะกะให้คุณยายนี่เล่าเรื่องความฝันของหลาน ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางเนี่ยค่ะ ฝันมาจังไดค่ะ คุณยาย
เออเพิ่นฝันว่าเพิ่นไปใส่บาตรสิไปนั่งถ่าใส่บาตรนำครูบา ครูบาเรามาเราสิใส่บาตรว่าซั่น
ค่ะ
มานี่ก็เลยครูบานั่นถามว่าสิเอาหยัง สิเอาหยังละบาดนั่น ผู้นี้ก็บ่นว่าหยังก็ว่าถึงแต่ว่าบ่เอาหยังเอาตั้งแต่ความดีความอยู่เย็นเป็นสุข ขอให้อยู่ดีมีแห้งพอกินพอใช้เพิ่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
ท่านครูบานั่นก็เลยว่าเอาขั้นสั่น ก็เลยให้ เขียนเลขให้หนึ่งหนึ่งเจ็ด
ค่ะ
กับห้าศูนย์ ว่านี่ก็ว่าครูบาเถียงกันว่าอัน ผู้หนึ่งนั่นว่า ห้าศูนย์ว่าสั่นผู้หนึ่งว่า
ค่ะ
ค่ะ
สามศูนย์
อืม ผู้หนึ่งว่าห้าศูนย์ผู้หนึ่งว่าสามศูนย์
เถียง เออมันเถียงกันว่าสั่น
อืมค่ะ ค่ะ
มันก็สิ หมูเมียบ่ได้ใส่หอดบาทว่าสั่นตัว
อืม เพิ่นนั่งอยู่หิมทางผู้เดียว
นั่งยิ้มทางก็เลยบ่ทันได้ใส่หอดบาทเจ้าของหูเมียก่อน
อืม
ก็
ค่ะ
คันหูเมียแล้วมันก็เบิดได้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่า
เมื่อแล้วก็เบิด
แต่ว่าเพิ่นไปนั่งใส่บาตรนี่ไปขอครูบาสององค์ก็มาพอดีเนาะ
เออ
บ้านน้องเพิ่นใส่บาตร ครูบานี่ถามความอยู่เย็นเป็นสุขอยากได้จังไดถามน้องคนนั้นแม่นบ่ค่ะ
เอ อ
เพิ่นว่าอยากได้หยัง
สิเอาหยัง
สิเอาหยังเพิ่นว่า
อืม
นี่ก็
ค่ะ
บ่ได้ว่าสิเอาหยังก็ว่าแต่ความสุขความเจริญ ความดีความงามเพิ่นว่า
ค่ะ
แต่ขออยู่เย็นเป็นสุขครอบครัวพอกินพอใส่ก็เอาเพิ่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยว่าเท่านั้นเพิ่นก็เลยให้เลขเจ้าปาก
ให้เลขตัวใดล่ะแน่ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นเพิ่น
ตัวหนึ่งหนึ่งเจ็ด
ก็ให้หนึ่ง
ก็ได้เขียน
เลยเนาะ
หนึ่ง
เลขให้เนาะ
เออเพิ่นก็ให้หนึ่งหนึ่งเจ็ดกับห้าศูนย์ บานเพิ่นก็เถียงกันว่าผู้หนึ่งว่าสามศูนย์บ่
อืม พระ
ผู้หนึ่ง
ค่ะ
เถียงกัน
เออพระเถียงกัน หนึ่งว่าห้าศูนย์ผู้หนึ่งว่าสามศูนย์
อืม
เพราะมันนอนนี่ก็ฟาดมันมาทั้งสองอันที่
ค่ะ ค่ะเอาเบิดทั้งสองเนาะค่ะ
ค่ะ
เออ
ค่ะแต่ว่าอายุน้องเพิ่นจักปีค่ะ
ยี่สิบหกปี
ยี่สิบหกเนาะ
น้องเพิ่นยี่สิบหกปีเนาะ
เออ
แต่ว่าก็ถือว่าเพิ่นฝันดีและได้เป็นโตเนาะ
เออ
หลังจากพระองค์แรกเพิ่นบอกหนึ่งหนึ่งเจ็ดเนาะ
เออ
น้องกับพันนี้บัดนี้เพิ่นกะเถียงกัน
เพิ่นเว้าจังไดแน่ค่ะครูบานั่น
เออ ว่าเพิ่นก็เถียง
เพิ่นมีแนวแลกอิหยังอยู่บ่
เพิ่นว่าสิเอาหยังแลกเพิ่นกับทั้งนี้บ่มีแนวแลก
ค่ะ
ลังเลลังเลออยู่บ่มีแนวบ่ทันตอบเพิ่นอยู่
ค่ะ
ว่าเพิ่นสิเอาหยังแลกเปลี่ยน ทั้งนี้บ่ทันรู้จักแนวแลกเปลี่ยนแต่ลังเลอยู่ว่าซั่นก็เลยบ่ได้ต้อบว่าจังไดดอก
โอ คันเพิ่นบอกเลขตัวหนึ่งหนึ่งเจ็ดนี่ เพิ่นว่ามีของแลกเปลี่ยนเพิ่นว่าซั่นบ่
เออเพิ่นว่ามีแนวหยังล่ะสิแลกเปลี่ยน
แต่ว่าน้องเพิ่นบ่ทันตอบว่าสิเอาหยังแลกเปลี่ยน
บ่ บ่ทันได้ว่าเอาหยังแลกเปลี่ยน
อ๋อก็ยืนลังเลอยู่
เออก็ยืนลังเลจนบ่ได้ใส่บาตรแล้ว
ค่ะบาทก็บ่ได้ใส่เนาะเพิ่
อืม
บาตรก็บ่ได้ว่า
นว่ามีแนวแลกเปลี่ยนเนาะ
เออ
แต่ว่าน้องนี่เพิ่นก็ไปยืนอยู่ผู้เดียวเลยเนาะใส่บาตรเนาะ
เออผู้เดียวเพิ่น
อืมค่ะ
ว่านี่เพิ่นก็จังว่าผู้หนึ่งน่ะว่าสามศูนย์ผู้หนึ่งว่าห้าศูนย์
พระก็เถียงกันเพราะพระ
พากะเถียงกันบาดนี้
อื
ก็มัน
ม พระมาสององค์นี่เนาะ
เออ
ค่ะ
ไปเบิ่งไปฟังเบิ่งเฮ็ดเบิ่ง
ก็เอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะ
ให้ไปเป็นแนวทางมึงเที่ยมันคิ้วเที่ยหน้าจังบอกกันใหม่
ค่ะ ค่ะก็เอาไป
ค่ะ น้องเพิ่นเคยน้องเพิ่นเคยบอกถือบอกคุณยาย
ตัดเลนค่ะ
เออว่าถือทูวิกอยู่นั่นล่ะทั้งบอกนั่น
อ๋อน้องเพิ่นถึกทุกวีคเนาะ
แต่แล้วว่าวิกนี่บ่จักแล้ว ทูวิกเนี่ยมันถือทูวิก
แต่ว่าเพิ่นนั่น
จัก
แต่ว่าเพิ่นนั่นบอกถูกเนาะ
เออเพิ่นบอกถือทูเทียนนั่นล่ะ
เพิ่นเป็นคนมีเส้นเป็นคนนั้นมีจิตสัมผัสเนาะยาย
กะสิแม่นไปจังซั่นตัวเพิ่นไปหาดู
อืม แต่ว่าเพิ่นเป็นคนบ่คือหมู่เนาะ
ไปดูเขาก็ว่าอยู่
ค่ะ
ค่ะ ว่าน้องนี่เป็นคนมีเส้นบ่
ว่าสิ เออว่าสิไปดูหมอไปหาอันหมอเขาพาไปแล้วไปไปหาหมอหมอดูหมอไปเบิ่งดวงมึงมาหยังอีนั่นเพิ่นว่าเพิ่นว่าให้มัน
ค่ะ
อืม
มาหยังอีนั่นมึงมันดีพอแห้งอะตัวมึงสิมาเบิ่งเอาหยังเพิ่นว่า
ค่ะ
เขาก็บ่เบิ่งให้ว่าซั่น
อืม ค่ะ
ค่ะ
มึงอย่าจะมาเบิ่งถอดแต่น้ำมึงหันกานี่แหละมึงมันมีของดีอยู่แล้ว
อืม
ผู้เฒ่าผู้นั้นบ่ปาขังจักเที่ยว่า
อืม
บ่ออกนี้จากขังจักเที่ยว่า
ค่ะ ค่ะ น้องนี่ก็สิเป็นคนมีเส้นเนาะ
มันก็สิ
ถ้าหมอน้องบอกนี่ก็สิเข้าทุกงวด
เข้าทุกงวดอยู่มันหั้งยากสิบอก
กะ กะได้ยิน
ค่ะ
ลางเที่ยก็บา
ว่าน้องนี่ฝันกลางเว้นบ่ค่ะคุณยาย
เออฝันกลางเว้นอันนี้
นี่เพิ่นฝันกันเว้นกันแม่เพิ่นฝัน
มาแล้วฝัน เอาก็คนแน่แน่
ค่ะ
ฝันกลางเว้นเพิ่นว่าเพิ่นก็ ฝันแล้วมันก็ลุกออกมามันก็มาเว้าอยู่โปกโปกอยู่
อืม
อ๋อค่ะ
มันบอกแม่
ค่ะ
ค่ะ
ป้ามันก็ย้อนแม่ก็อยู่หั่นน่ะแม่นั่งฝันเพิ่นว่า นั่งฝันได้เลขแล้วว่า
อืมเพิ่นมาเว้าสู่ยายฟังค่ะ
เออเพิ่นก็เว้าอยู่แม่ยังข้างนอกมันออกมาปอนหน้าออกมา
ค่ะ
มันมายืนเว้าอยู่ นั่งได้เลขแล้วเพิ่นว่าเอา ตามนี่ละ
เป็นเป็นเป็นฝันยังเว้นเนาะ
พิจารณาเอา
ค่ะ
อืม
แต่ส่วนมากคุณยายเพิ่นว่าน้องเพิ่นเคยฝันแต่กลางเว้นเด้
บ่กี่มื้อมันอีก
มันก็ซ้ำว่าอันเห็นนี่เนาะ
ค่ะ
มื้อนี้มันสิบ
เพิ่นนอนฝันนี่แม่นแม่นบ้านหลังที่นาอเพิ่นบอกเลขถูกบ่
เออหลังเดียวกันกับแม่มันนอนนั่นนะ เพิ่นมาบอกแม่มันสามศูนย์กับสิบหก
นานาอฝันยังเว้นเขาเนาะ
กลางเว้นนี่แหล้วซ้ำ
แม่เพิ่นฝันกับเขาเนาะ
เออว่ามันซ้ำนี่บ่ล่ะมันมาหาหมู่เฮา
แม่เพิ่นฝันกลางเว้นคือกัน อืม
มันว่ามันได้เลขได้เลขกัน
ค่ะ
คันเพิ่นฝันกลางเว้นอยู่บ้านดังนั้นเด็กกับเขาเนาะยาย
ว่าใหญ่มันซ้ำ เออ คันฝันกลางเว้นบ่ได้แม่นบานน่ะ ที่
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อมันว่ามันบ่แม่นคือซ้ำว่าบ่ฝันว่า มันก็ย่างมาลงมันย่างมาบอกเอาดูมันว่า
ค่ะ
มาเขียนให้ว่ามันไหลลิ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 
อ๋อ อ๋อค่ะ
ค่ะ
ตัวแดงจริงๆว่านี่มันลูกสาว
งวดนี้เป็นลูกสาวเนาะ ค่ะ เรื่องราวความฝันของ น้องเพิ่นมีเพียงซ้ำนี้แม่นบ่ค่ะ
เออมีแค่ซ้ำนี่ล่ะ
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทั้งบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณค่
ค่ะค่ะคลิป
ขอบคุณ
ะ
นี้ก็มาสรุปตัวเลขของน้องนางเนาะค่ะ
ค่ะ
ก็เป็น คุณยายท่องสีนี่มาเบาทูสู่ฟังเนาะค่ะ เพราะว่า หลานสาวเป็นคนฝันค่ะ ค่ะ เพิ่นฝันว่าได้ไปนั่งอยู่ข้างทางเนาะค่ะค่ะใส่บาตรให้ หลวงพี่เพิ่นว่าเนาะค่ะ หลวงพี่ก็บอกว่าสิเอาหยังน้องนางก็ตอบว่าเอาอยู่เย็นเป็นสุข เพิ่นก็บอกว่าสิเอาเลขบ่คันเอาก็มีของเลขเปลี่ยนเพิ่นว่าเนาะค่ะ ก็ตัวเลขเพิ่นก็หนึ่งหนึ่งเจ็ดค่ะ ห้าศูนย์กับสามศูนย์นี่เป็นคู่บาเถียงกันเนาะค่ะ ผู้หนึ่งมาห้าศูนย์ผู้หนึ่งมาสามศูนย์ค่ะ หนึ่งหนึ่งเจ็ด ห้าศูนย์สามศูนย์อายุน้องนางที่คนฝันกับยี่สิบหกปีเนาะค่ะวันที่สิบหกตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็ให้ท่านผู้ชมมาไปเป็นแนวทางในการสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันนำดำรวยๆเฮ่งๆ ปังๆ ไปกับความฝันของน้องนางเนาะค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเราได้รับชมรับฟังค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ